1,954,000 บาท แต่ว่าคันรุ่นนี้นะเป็นเทอร์โบของ Garrett นะ ใครที่เล่นรถแต่งเนี่ยจะรู้เลยว่า Garrett เนี่ยเขามีชื่อเสียงในเรื่องของมันเป็นเอาไว้เสียบ เวลาที่เราต้องเสียบพวกระบบไฟ บางคนใส่ไฟ Stedy ด้านหน้า เป็นเครื่อง V6 นะครับ เป็นเครื่อง V6 คือเครื่อง 6 สูบไปแหละนะครับ เป็นเครื่องเบนซิน ปีกนกอลูมิเนียมอีกนี่ด้านล่างนะครับ Raptor เนี่ยปีกนกเป็นอลูมิเนียมนะครับ คือที่เปลี่ยนล้อเพราะว่าล้อเดิมเนี่ยมันเป็นขอบเพียงแค่ 17 ซึ่ง 17 เนี่ยมันไม่สามารถยัดปั๊มที่ใหญ่ขนาดนี้ลงไปได้ คือ light valve นะครับ setting มาเป็นของ Fox นะครับ ตัวนี้ทำมาเฉพาะ Ford Ranger Raptor เท่านั้น แต่ Raptor เนี่ยมันมี diff lock หน้าด้วยนะครับ ซึ่งการงานก็ต้องใช้ สวัสดีครับ ผม Max CAR168 นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Max CAR168 ก่อนรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมใน Channel นี้ด้วยนะครับ ใครที่ต้องการจะซื้อรถ Ford สักคันหนึงครับก็ติดต่อมาที่เบอร์โทรผมได้นะครับ เบอร์โทรที่ผมลงไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับ วันนี้ผมพามาชม Ford Ranger Raptor คุณผู้ชมเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ คันนี้จะทำการส่งมอบในวันที่ 5 กรกฎาคม 2568 นี้นะครับ มันแต่งมาในคอนเซปต์ของตัวโจ๊กเกอร์เลยคุณผู้ชม เป็นสีม่วงโจ๊กเกอร์เลยนะครับ แล้วก็ใส่ปั๊มเบรกเป็นสีเขียว เอกลักษณ์ของโจ๊กเกอร์คือ เขียว กับม่วงนะ ออกมาเป็นทรง bad แบบนี้เลย นี่บอกเลยว่ามันเป็นรถแบบทรง bad มากๆนะครับ เรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันก่อนคุณผู้ชม กับราคารถเปล่าๆนะคันนี้ 1,954,000 บาท แต่ว่าคันนี้มันมีการเขาเรียกว่าเป็นสีเทาลัมโบคุณผู้ชม ก็จะแพงกว่าเพื่อนอยู่ 10,000 บาท เป็น 1,964,000 บาทนะครับ สีเทาลัมโบเนี่ยเป็นสีที่เพิ่มเงินมาใหม่ อันนี้เป็นสีใหม่ของ Raptor นะครับ มันจะออกเป็นสีฟ้าๆนะครับ ถ้าดูในกล้องเนี่ย ผมก็ไม่ได้มีการ calibrate สีอะไรใหม่นะครับ ก็เป็นสีประมาณนี้คุณผู้ชม ซึ่งมันจะไม่เหมือนเทาในปี 2022 2023 นะครับนะ จะไม่เหมือนกัน เครื่องเนี่ยเป็นเครื่อง 3,000 V6 เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ เติมน้ำมันก็พวก แก๊สโซฮอล์นะ 9195 หรือจะเติมเบนซินไปเลยก็ได้นะครับ อัตราบริโภคน้ำมันเนี่ยเราไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะนะครับ หลายๆคนก็รู้ศักยภาพของมันอยู่ มันเป็นรถที่เอาไว้แบบออกทริปอะไรพวกนี้นะ คือเป็นทริปแบบว่า คือนานๆขี่ทีไม่ใช่ใช้แบบ daily use เอาไปออกทริปก็คือแบบขับเล่นบนดอยนะ แบกมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวแคมปิ้งประมาณนี้นะครับ เรามาดูในส่วนของตัวชุดเทอร์โบกันก่อนผู้ชม รุ่นนี้นะเป็นเทอร์โบของ Garrett นะ ใครที่เล่นรถแต่งเนี่ยจะรู้เลยว่า Garrett เนี่ยเขามีชื่อเสียงในเรื่องของเนี่ยตัว Garrett นะครับ มีชื่อเสียงในเรื่องของการทำพวกรถซิ่งอยู่แล้วนะ ทั้งตัวเทอร์โบทั้งอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ แล้ว part ที่ผลิตในรถคันนี้นะเป็น 3 ประเทศรวมกันนะครับ ก็จะมีอเมริกานะ มีโรมาเนียนะครับ แล้วก็มีประเทศไทยนะครับ คันนี้ประกอบขึ้นที่ประเทศไทยคุณผู้ชม แล้ว สังเกตดูนะครับ ในเรื่องของการวางตำแหน่งท่อต่างๆนะครับ ท่อทุกอย่างเนี่ยจะเป็นของโรมาเนียทั้งสิ้นเลยนะครับนะท่อหมดทั้งหมดเนี่ยเป็นโรมาเนียนะ แล้วก็มาประกอบประเทศไทยนะครับ ถ้าเป็นพวกระบบอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นของอเมริกาเขานะครับ เราจะเห็นว่าในส่วนของตัว Raptor ตัว เบนซินเนี่ย สิ่งที่มันแตกต่างกับตัวดีเซลนะครับต้องบอกว่าระบบเกียร์ของตัวเบนซินกับตัวดีเซลคุณผู้ชมจะไม่เหมือนกัน เลยนะครับต่อให้มันจะเป็น10 speed เหมือนกันแต่ระยะการเข้าเกียร์ชิดเกียร์เนี่ย ของเบนซินและดีเซลคุณผู้ชมจะไม่เหมือนกันแม้แต่น้อยเลยนะครับถ้าเป็นของตัวดีเซลเนี่ยระยะมันก็จะมีห่างหน่อยนะครับแต่ถ้าเบนซินเนี่ยบอกเลยว่ารอบมันจัดมากๆตัวนี้มันให้แรงม้าอยู่ที่397แรงม้าอันนี้คือวัดจากตัวเครื่องเลยเพียวนะไม่ได้นับว่าลงพื้นนะครับถ้าลงพื้นก็อยากจะลบไปสักประมาณสัก 70-80 นะประมาณนี้นะครับ ถามว่าทำไมต้องลบเยอะน้ำหนักรถผู้ชม Raptor ต้องบอกว่า Raptor น้ำหนักรถเนี่ยเป็นรถกระบะที่ต้องบอกว่ามันหนักที่สุดแล้วแหละในบรรดารถกระบะนะครับเพราะว่าในเรื่องตัวเครื่องที่เป็น V ด้วยรวมถึงตัวช่วงล่างแชสซีทั้งหมดเลยของตัว Raptor เนี่ยทำให้รถมันมีน้ำหนักเยอะนะครับรถเนี่ยเกือบ 2.5 ตันเลยนะครับ เอาจริงมันหนักกว่าพวก PPV บางค่ายจะด้วยซ้ำแล้วอยู่ในรถกระบะแบบนี้คุณผู้ชม ในส่วนของตัวเครื่องยนต์รุ่นนี้ครับเขาก็จะมีการวางส่วนของตัวพัดลมที่เป็นพัดลมแบบหม้อน้ำไฟฟ้านะครับตัวนี้ มันก็จะไม่มีสายพานอะไรดึงมาจากตัวหน้าเครื่องปกติก็ทำงานมันทำงานโดยการใช้รีเลย์ในการควบคุมนะครับ นะตัวนี้ แล้วก็ในส่วนตัวน้ำยาแอร์ก็ใช้ปกติครับการวางแอร์ของเขาเนี่ยสังเกตดูเขาจะวางแอร์ไว้ฝั่งขวานะครับฝั่งขวาคือบริเวณที่กล้อง pan ไปเนี่ยเพราะฝั่งนี้มันจะไม่ได้มีความร้อนอะไรเยอะนะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะเป็นเครื่อง V6 นะครับเป็นเครื่อง V6 คือเครื่อง6สูบไปแหละนะครับเป็นเครื่องเบนซินการบริโภคน้ำมันเป็นยังไงถามว่าถ้าขี่ดีๆเลยออกต่างจังหวัดเนี่ย8 7 9 โลลิตรมันเคยมีคนทำมาแล้วนะครับแต่ลูกค้าที่ซื้อหลักๆที่ผมเจอนะ ผมเจอมาลูกค้าสมมติ10คนเนี่ย ไม่มีใครถามเรื่องอัตราบริโภคน้ำมันกับผมสักคนเลยในการที่จะซื้อ Raptor นะครับคันหนึ่งคือลูกค้ารู้อยู่แล้วแหละว่ามันกินประมาณไหนแล้วลูกค้าที่ครอบครองรถประเภทนี้นะครับส่วนมากก็จะมีรถยุโรปที่บ้านอยู่แล้วอาจจะมีผมเคยเจอลูกค้าผมท่านหนึ่งนะครับมีพวก รถซุปเปอร์คาร์อยู่บ้านด้วยนะซุปเปอร์คาร์อยู่บ้านแล้วอยากได้กระบะสักคันหนึ่งเขาก็มาวางใจที่ Ford Ranger Raptor นะครับเพราะก็อยากเอาไปขี่เล่นไปออกทริปอะไรประมาณนี้คุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูระบบมันอีกนะว่ามันมีระบบอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับก่อนที่เราจะไปในเรื่องของตัวชุดแต่งลืมไปนี่ครับมันมีตัวนี้ด้วยซึ่งมันจะมีมาเฉพาะ Raptor คุณผู้ชมมันคือตัวฟิวส์ครับฟิวส์ตัวเนี้ยมันจะเป็นอย่างนี้เราเปิดมาเนี่ย นะครับทำการแกะมามันจะมีฟิวส์อยู่นี้ด้านในผมไม่แกะให้ดูแล้วกันนะคือมันเป็นเอาไว้เสียบเวลาที่เราต้องเสียบพวกระบบไฟบางคนใส่ไฟ steady ด้านหน้าไฟ ติดตั้งไฟสปอตไลท์เพิ่มนะครับเราไม่ต้องไปวายสายใหม่คุณผู้ชมเราใช้สายที่เราต่อเข้ามาเนี่ยเสียบเข้าไปในปลั๊กพวกนี้เลยแล้วไปทำการสวิตช์ control ในห้องโดยสารให้สำหรับตัว Raptor เนี่ยมีมาให้เฉพาะ Raptor เท่านั้นนะครับแล้วจะสังเกตดูว่า Raptor เนี่ยจะมีตัว ECU ทั้งหมด3ตัวนะครับรถทั่วไปเนี่ยกล่อง ECU เนี่ยจะมีเพียงแค่2กล่องนะครับแต่ Raptor มี3กล่องนะครับนี่อันนี้คือกล่อง ECU ที่เขาเรียกกันนะครับกล่องควบคุมนะกล่อง ถ้าเป็นรถปกติทั่วไปก็จะมีกล่องอะไรกล่องเกียร์นะกล่องเครื่องอะไรพวกนี้นะครับแต่ Raptor เนี่ยมันมีเพิ่มขึ้นมาเพราะรุ่นนี้เป็นระบบขับเคลื่อนแบบ 4A คือเป็นการขับเคลื่อนแบบขับเคลื่อน4ล้อแบบอัตโนมัติเช่นยกตัวอย่างง่ายนะครับสมมุติว่าเราขี่อยู่ในถนน on-road ทั่วไปวิ่งไปปกติเลยนะครับ ก็ขับ4ปกติพอเราลงไปในขี้โคลนรถมันรู้ว่าตอนนี้มันลงไปในโคลนเพราะรุ่นนี้มันมีในส่วนของตัว G Centering อยู่ตรงนี้ครับ G Centering เนี่ยจะอยู่บริเวณนี้จะเป็นสีฟ้าสีเขียวสีเหลืองสีแดงนะครับประมาณนี้มันทำการจับการสั่นสะเทือนของรถนะครับว่าตอนนี้เราขับอยู่ในพื้นที่ประมาณไหนถ้ามันมีการลื่นสลิปมากๆรถมันก็ทำการเปลี่ยนเป็นขับเคลื่อน4ล้อให้อีกแบบหนึ่งนะครับมันจะเป็นการปรับของเขาโดยอัตโนมัติต้องบอกว่าเป็นรถที่อัจฉริยะไม่ต้องมาคอยหมุนเข้าหมุนออกนะครับเนาะแล้วทำให้เขาเรียกว่า เกียร์เนี่ยอุณหภูมิน้ำมันเกียร์มันร้อนนะครับใครที่ขี่รถออฟโรดจะรู้เลยว่าบางครั้งเราใช้4 high วิ่งไปในทางเป็นทรายนะบางคนเนี่ยขับ4 high ในทางทรายเกิดอะไรขึ้นครับวิ่งได้ไหมวิ่งได้ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออุณหภูมิเกียร์ร้อนมากครับขึ้นเป็นร้อยเลยนะครับการวิ่งในทรายเนี่ยต้องมาเสียเวลาจอดเกียร์ N นะครับเข้าเกียร์ 4L นะเพื่อวิ่งไปในทรายนะครับเพื่อให้อุณหภูมิเกียร์ลดลงนะครับบางคนที่เขาเล่นออฟโรดเนี่ยเขาจะรู้ว่าเวลาวิ่งในทรายในเลนเนี่ยต้องใช้ 4L ถามว่า 4H วิ่งได้ไหมวิ่งได้นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้เหมาะทำให้น้ำมันเกียร์มันร้อนเร็วแต่ Raptor เนี่ยมันทำการปรับเปลี่ยนให้เองอัตโนมัตินี่คือข้อดีของที่มันเป็นเขาเรียกว่าระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบ 4A นั่นเองนะครับ มาดูในส่วนของตัวช่วงล่างกันนิดหนึ่งคุณผู้ชมนะครับ มาดูของตัวช่วงล่างนะของ Raptor ช่วงล่างของ Raptor นะครับ คันนี้เราจะเห็นถ้ามองตรงนี้เลยก่อนจะไปเรื่องล้อเรื่องเบรกเนี่ยมาดูบริเวณนี้ก่อนนะครับ ด้านบนปีกนกเป็นแบบอลูมิเนียมนะครับ มีอยู่ในรถแบบไหนบ้างมีเฉพาะรถแข่งครับรถแข่งที่เป็นรถแรงๆเนี่ยปีกนกเป็นอลูมิเนียมแล้วด้านล่างนะเห็นไหมด้านล่างก็เป็นปีกนกอลูมิเนียมอีกนี่ด้านล่างนะครับ Raptor เนี่ยปีกนกเป็นอลูมิเนียมนะครับคอม้าก็เป็นอลูมิเนียมนะครับและโช้คเนี่ย ถ้าโช้คของตัว Raptor แตกต่างกันนะคุณผู้ชม ตัวเบนซินกับตัวดีเซลโช้คไม่เหมือนกันนะครับ ตัว Raptor เบนซินเนี่ยโช้คเป็นระบบไร้วาล์วนะถ้าเป็นตัวดีเซลคือไม่ไร้ไร้ก็คือสดอะนะไม่ใช่นะครับ ไร้วาล์วเนี่ยต้องบอกว่าการทำงานไร้วาล์วคือมันปรับเปลี่ยนไปตามสภาพถนนที่เราขี่คุณผู้ชมนะครับไร้วาล์วเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบกับมอเตอร์ไซค์นะครับมอเตอร์ไซค์ก็มีในพวก BMW GS GSA มีให้หมดนั่นคือระบบไร้วาล์วขับขี่พื้นที่แบบไหนโช้คปรับให้ใส่สัมภาระเพิ่มโช้คปรับให้เจ๋งไหม โช้คปรับเองให้นะครับนี่คือไร้วาล์วนะครับ setting มาเป็นของ Fox นะครับตัวนี้ทำมาเฉพาะ Ford Ranger Raptor เท่านั้นไม่มีร้านนอกขายลูกค้าที่ซื้อ Stormtrak ไปอยากได้โช้ค Feel Raptor เบิกศูนย์ Ford ครับแต่ Feeling ไม่เหมือนกันแน่นอน เพราะว่าการเซตมามันพอเหมาะพอเจาะทุกอย่างกับน้ำหนักของ Raptor รวมถึงการใช้ปีกนกอลูมิเนียมนะครับบนล่างคอไม้อลูมิเนียมมันทำให้รถมันมีการให้ตัวให้เยอะไปหมดคุณผู้ชมนะครับทำให้ของ Raptor เนี่ยต้องบอกว่ามันเสถียรมากๆนะในการขับขี่ช่วงล่างต้องบอกว่าช่วงล่างเนี่ยเทพสุดแล้ว วัสดุตรงนี้ครับ คนซื้อ Raptor เนี่ยผมเคยบอกเสมอว่า ถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะ ไม่ต้องเปลี่ยนเลยไอ้ชุดเหล็กอะชุดนี้โคตรดีคุณผู้ชม ชุดนี้เนี่ยมันเป็นวัสดุที่เขาเรียกว่า มันเบานะครับแล้วก็ แข็งแรงด้วยนะเขาเรียกว่าอะไรนะอาร์ต composite ลืมไปมันเป็นวัสดุที่เขาเรียกว่า composite คุณผู้ชม คือมันจะไม่เหมือนพลาสติกทั่วไปนะ คือมันมีความยืดหยุ่นมากๆนะครับคือผมเคยขี่แล้วลูดกับขอบทางไปแล้วนะครับรถไม่แตกนะคุณผู้ชมมันแค่เป็นรอยถลอกยุบนิดนึงซึ่งมันเป็นการชนที่ดีมากและให้ตัวได้นะครับเนี่ยตัวนี้นะ แล้วตอนนี้ Raptor ปีใหม่ปรับมาเซ็นเซอร์ด้านหน้าจะเห็นว่าเหลือแค่4จุดนะครับ6จุดไม่มีแล้ว เหลือแค่4คุณผู้ชมเพราะว่าอะไรครับเขาทิ้งระบบถอยจอดไปแล้วนะครับทำไมล่ะทิ้งทำไม ก็คนลูกค้าไม่ค่อยได้ใช้นะครับลูกค้าซื้อ Raptor ก็มันก็ไม่ใช่รถคันแรกเนาะก็ขับจนเซียนแล้วแหละนะครับไปถอยในป่าก็ไม่ได้ใช้กันฟอร์ดก็เลยตัดระบบเนี้ยออกไปนะครับเนาะก็บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบก็แล้วแต่นะครับแต่ผมแนะนำว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นเลยขนาดนั้นนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟ bi-matrix คือไฟตัวท็อปของฟอร์ดเลยคุณผู้ชมก็เป็นไฟ1 2 3 ดวงให้นะครับ เป็นเปิดไฟต่ำอัตโนมัติแล้วก็เปิดไฟสูงอัตโนมัติเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาให้เองด้วยนะครับมีไฟส่องด้านข้าง90 องศาให้บริเวณนี้ให้ด้วยนะครับทีนี้มาดูคันนี้ทำอะไรบ้างมาดูล้อครับ คือคันนี้ จริงๆล้อเดิมถามว่ามันดีไหมมันก็ดีครับเพียงแต่ว่ามันไม่สามารถใส่เบรกแต่งแบบนี้ได้นะครับนะ ซึ่งเบรกพวกนี้นะครับที่ใส่มาเนี่ยมันก็จะอยู่ในรถที่มันเป็นรถแบบซุปเปอร์คาร์ทั่วไปยี่ห้อนี้ใครเห็นก็จะคุ้นตานะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว6 pot นะเป็นเบรก 21Z นะครับ เอามา custom เปลี่ยนจานใหม่เป็น 415 นะครับด้านหน้าเนี่ยประมาณนี้คุณผู้ชมคือที่เปลี่ยนล้อเพราะว่าล้อเดิมเนี่ยมันเป็นขอบเพียงแค่17ซึ่ง17เนี่ยมันไม่สามารถยัดปั๊มที่ใหญ่ขนาดนี้ลงไปได้นะครับก็เลยต้องเปลี่ยนล้อให้มันมีขนาดที่มันใหญ่ขึ้นนะครับนะแต่ว่าเน้นความสวยงามอยู่คันนี้ลูกค้าไปลุยจริงๆนะครับใส่ยางเป็น305 55 ยางไซส์305เริ่มเลย น้ำมันไม่ต้องคุยแล้วนะว่ากินเท่าไหร่นะ <laughs> กินกว่าเดิมแน่นอนนะครับแบบเดิมผมบอกว่ากินแล้วผมบอกเลยว่าอันนี้กินกว่านะครับแต่ว่าลูกค้าก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะคือเอาไปใช้แบบขับเท่ๆเล่นๆเอาไปขับลุยขับออกทริปนะใช้เป็นของยางแอมนะยางแอมเนี่ยเป็นยางที่ภาคภูมิใจของประเทศไทยจริงๆนะครับตัวนี้ซึ่งยางแอมเนี่ยเห็นไหมหนึ่งข้าง max load นะรับน้ำหนักได้ถึง 1,320 ข้างหนึ่ง ข้างหนึ่ง นะ เยอะนะให้มาเยอะเป็นยางไทยนะครับทำออกไปขายทั่วโลกนะครับสำหรับยางแอมเนาะตัวนี้ ก็เป็นยางไทยครับนะเป็นยางแอมนะเป็น all terrain ก็แต่เสียงดังมันก็ดังนิดนึงครับแต่ไม่ได้ดังเยอะแต่คือข้อดีคือมันรั่วยากนะเพราะมันเป็นยางสไตล์แบบนี้คุณผู้ชมแล้วแก้มข้างหรือรูอะไรที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยใน Raptor นะครับใช้ได้จริงๆนะใช้ได้จริงนะครับมันเป็นรูระบายอากาศนะที่เห็นอย่างเงี้ยคือเป็นรูจริงมันมีรูดูดอากาศออกมาเพราะเครื่องเบนซินมันร้อนกว่าดีเซลอยู่แล้วนะครับและรุ่นนี้มีระบบขับเองเบรกเองรักษาระยะห่างให้ระบบความปลอดภัยมีครบนะครับ กล้อง ADAS มีมาให้นะครับขับเองเบรกเองได้เลยนะครับกล้อง360มีมาให้คุณผู้ชมบันไดข้างของตัว Raptor นี่ ตัวใหม่เนี่ยปรับมาเป็นนี้ นะ ก็สวยไหมก็ดูดีอ่ะนะครับมันก็ดูแบบเท่ของมันดีนะบันได Raptor เขาเปลี่ยนใหม่นะครับก็เป็นทรงประมาณนี้เราจะเห็นของเดิมเป็นอีกทรงหนึ่งใช่ไหมอันนี้ก็แต่งมาใหม่เปลี่ยนมาใหม่เป็นของ Raptor โรงงานเลยนะครับซึ่งเปลี่ยนใหม่ ด้านหลังไม่ต้องทำอะไรแล้วครับนะก็ clean แบบนี้ Raptor เป็นรถรุ่นที่มันไม่มีแหนบคุณผู้ชมไม่มีแหนบเหมือนรถกระบะนะครับเป็นโช้ค4ต้นเลยนะครับเป็นช่วงล่างถ้าผมอธิบายง่ายคือช่วงล่างวัดลิงก์เป็นแบบเดียวกับเอเวอเรสต์แต่ดีกว่าคืออะไรโช้คใหญ่กว่ากระบอกโช้คใหญ่กว่านะครับอันเริ่มเทิมเลยนะถ้าเทียบกันนะเอเวอเรสต์โช้คเท่าแขนผมใช่ไหมแต่ Raptor โช้คเท่าขาผมเนี่ยคือความต่างมันนะครับแล้วถามว่าเอเวอเรสต์ใส่ได้ไหมไม่ได้ครับเพราะว่าในส่วนของตัวเบ้าที่มันใส่เนี่ยมันไม่ได้เป็นเหมือนกันนะครับเรื่องของโครงแชสซีเนี่ยมันไม่เหมือนกันคุณผู้ชมนะทำให้ Raptor มันได้ใส่ได้ใหญ่กว่าแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็เปลี่ยนเบรกเหมือนกันนะครับนะเปลี่ยนเบรกเหมือนกันตัวนี้ ท่อแม่งทำอะไรครับเป็นท่อเดิมจากโรงงานอยู่แล้วจะออกมา2คู่แบบนี้คุณผู้ชมเป็นเรียกว่าคู่หนึ่งออกมา2ข้างเป็นทรงประมาณนี้อยู่แล้ว Raptor นะก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาตัวหนังสือ Raptor ทุกอย่างมาหมดด้านหลังมี เวลาเราถอยเนี่ยทำการเบรกให้เองด้วยในตัว Raptor นะครับ นะด้านหลังก็มีตัวผ่อนแรงให้นี่ผ่อนแรงแบบนี้ มันก็จะไม่หนักมากนะครับนะแต่ข้อเสียมันคืออะไรรู้ไหม <laughs> ไม่มีที่เหยียบขึ้นให้ตรงนี้ซึ่งรถกระบะรุ่นอื่นของ Ford จะมีนะ Raptor ไม่มีนะครับอยากปีนก็ปีนข้างหลังเอา <laughs> ประมาณนี้มาดูด้านในนิดนึงนะครับด้านใน Raptor เนี่ยต้องบอกเลยว่าในส่วนของตัวที่มันเป็นตัวเบนซินมันจะไม่เหมือนชาวบ้านนะครับ ไม่เหมือนตรงไหนนะเดี๋ยวพามาดูคือในเรื่องของเบาะอะไรเงี้ยเหมือนกันหมดคุณผู้ชมเป็นสกรีน Raptor อะไรเหมือนกันทุกอย่างเป็น bucket seat โอบตัวมีระบบเกียร์ 4A หน้าจอเป็นสีส้มสีนู่นสีนี่นะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างกันคือตรงนี้ครับสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ ในเรื่องตัวการปรับท่อครับนะปรับท่อ โหมด R นะไม่มีให้นะครับโหมด R คืออะไรแล้วบางคนไม่รู้เนี่ยผมพาไปดูนะครับ ขออนุญาตรีวิวให้ดูเลยโหมด R คืออย่างนี้ครับถ้าเรากดตัว R ปุ๊บนะ เนี่ยมันทำการเซตได้เราสามารถเซตค่าได้ว่าอยากให้ระบบรถเนี่ย มันอยู่แบบไหนนะครับ นะระบบรถแบบไหนเรามาเลือกได้นะครับนะ เราสามารถเลือกได้จากการปรับโหมด R เพียงครั้งเดียวนะคือ setting ค่าลูกค้าไว้เลยอ่ะเช่นลูกค้าต้องการพวงมาลัยเป็นสปอร์ตช่วงล่างเป็นสปอร์ตท่อเป็นเสียงบาฮาอะไรอย่างเงี้ยครับก็กดตัว R save ไว้ได้นะครับนะ รุ่นนี้ก็จะมีให้ปรับพวงมาลัยได้กดปรับปุ๊บมันก็จะขึ้นมาการบังคับเลี้ยวเป็นไงปกติโหมดสบายโหมดสปอร์ตเลือกเอานะครับโช้คเอาเป็นแบบไหนนะเอาปกติ เอาสปอร์ตออฟโรดนะเสียงท่อมีแบบไหนเนี่ยปกติสปอร์ตบาฮานะครับเงียบเราเลือกได้หมดนะครับด้านบนก็จะบอกอุณหภูมิน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ วิ่งนี่อีกกี่กิโลก็จะมีบอกหมดนะครับนะถ้าเราชอบอะไรเราก็ save ไว้ที่โหมด R นะครับนะชอบประมาณพวงมาลัยสปอร์ตโช้คเป็นบาฮาก็กด save ไปโหมด R ก็เป็นโหมดของเราเองนะครับ ส่วน Raptor ที่มันมีมาให้ไม่เหมือนกับพวกกระบะรุ่นอื่นคือมันจะมี Navigator มาให้เลยนะครับ เนี่ยอันนี้ดีคือคนที่เข้าป่าออฟโรดจริงอ่ะบางครั้งในเรื่องของแผนที่อ่ะมันดูไม่ได้แล้วเพราะว่ามันออฟโรดไปแล้วไม่มีสัญญาณนะก็ดูในนี้เอานะครับดูในตรงหน้าจอก็มี Navigator ให้ดูนะครับ นะกุญแจ Raptor เป็นประมาณนี้เท่ๆเลยสวยไหม นะครับประมาณนี้ ตัวโหมด selection เนี่ยนะ ถ้าเราหมุนไปนะเราหมุน drive mode นะครับหน้าจอจะขึ้นแบบนี้ครับนะระบบโคลนร่องโหมดบาฮาโหมดไต่โขดหินคือเป็นรุ่นเดียวนะที่มีโหมดไต่โขดหินให้อ่ะคุณผู้ชมผมชอบมากเนี่ยโหมดสปอร์ตโหมดถนนลื่นโหมดโคลนร่องโหมดทรายโหมดบาฮาและโหมดไต่โขดหินนะ มีเฉพาะ Ford Ranger Raptor เท่านั้นนะครับเนี่ยเห็นไหมตัวนี้จะมีให้ต้องเข้าเกียร์ 4L ด้วยนะไม่งั้นจะใช้ไม่ได้นะครับต้องเข้า 4L ด้วยนะครับ ตัว Raptor ตัวนี้แล้ว Paddle Shift เนี่ยมีมาให้คุณผู้ชม Paddle Shift นะสามารถ shift เกียร์เข้าตรงนี้ได้พวงมาลัยเป็นหนัง นะครับหุ้มหนัง ดำด้ายส้มนะครับแล้วก็มีตัวสกรีน Raptor ขึ้นมาแบบนี้ นะครับ สิ่งที่ Ford Raptor นะครับ มัน มีไม่เหมือนรุ่นอื่นก็คือใน ระบบที่เขาเรียกว่า Diff Lock นะ Diff Lock ของรถกระบะทั่วไปเนี่ยจะมีเพียงแค่ Diff Lock หลังถูกไหมคุณผู้ชมแต่ Raptor เนี่ยมันมี Diff Lock หน้าด้วยนะครับซึ่งการงานก็ต้องใช้ระบบ 4L เท่านั้นนะสามารถใช้ Diff Lock หน้าไฟฟ้าได้ด้วยนะอันนี้คือแบบเจ๋งมากๆนะด้านในเป็นสีดำหมดนะครับด้านบนก็จะมีสวิตช์นักบินที่ผมเรียกให้ใช่ปะสวิตช์นักบินที่เขาเรียกกันนะกดสวิตช์ได้เราติดไฟไว้นะครับตัวนี้เป็น10แอมป์นะ15แอมป์ นะ5แอมป์มันจะมีให้เลือกตรงกล่องด้านหน้านะครับติดไว้ว่าจะติดไฟอะไรนะครับก็ ครบอะ Raptor นะครับถือว่าเป็นรถที่ให้ครบมากถุงลมนิรภัยนะครับก็มีทั้งหมด7จุดนะครับมีให้รอบคันนะมีที่ชาร์จโทรศัพท์ให้เบาะโอบกอดนักเนี่ย bucket seat ประมาณนี้เนี่ยผมสูง173นะเวลานั่งคนสูง180ก็นั่งได้180ลูกค้าผมฝรั่ง185 190นั่งหัวไม่ติดครับฟอร์ดทำรถมาเพื่อเขาเรียกว่า ต่างชาติอยู่แล้วนะเน้นแนวแบบประมาณนี้เนี่ยเวลาลงใช่ไหมเนี่ย ประมาณนี้คุณผู้ชมนะครับ ใครนะครับสนใจจะซื้อรถฟอร์ดสักคันนะครับก็ติดต่อมาที่ Max CAR168 ได้นะครับพร้อมบริการลูกค้าทุกท่านนะครับตลอด 24 ชั่วโมงนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามช่อง Max CAR168 นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ